เกมนี้เจเลือกเล่นเป็นอลิส แล้วก็มี mage เป็นคริกซี่ ซึ่งก็คิดกันว่า late game มันคงจะแรงน่าดู แต่ว่าเอลสุบอกว่ามันบาง คริกซี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยีน่าเนี่ยเป็นแทงให้ คงจะแทงยืนได้ไม่นานนะ ซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ย ป่าก็เป็นคน pick คนสุดท้ายนะจ๊ะ แล้วรู้ไหมว่าป่าหยิบอะไรมาทะแดน ป่าเลือกทีรี่จ้า ทุกคนก็คืออึ้งมากเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นมูราดกับลิง ตัวลวงทั้งนั้นแล้วแบบนี้จะรอดไหม ว่าแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคจ้ะหนูเกมนี้ก็เริ่มต้นขึ้น โดยที่เจ๊เนี่ยไม่ได้ไปเดินกับ mage เหมือนที่เคย แต่เจ๊เองมาประกบติดทีรี่ เนื่องจากกลัวว่าป่าตัวเองจะถูกรบกวนจนไม่ได้ฟาร์ม เพราะฝั่งตรงข้ามมีทั้งมูราดทั้งลิงแล้วไหนจะริกเตอร์อีก เจ๊ก็เลยประกบจนทีรี่ฟาร์มเสร็จได้เลเวล4จากนั้นเจ๊จึงแยกจากป่าขึ้นมาอยู่กับ carry แล้วก็โซนเพื่อเตรียมจะเอา Abyssal Dragon ช็อตนี้เองทีแรกดีใจว่าปิด kill ได้แต่กลายเป็นว่าริกเตอร์โผล่ไถเข้ามาสุดท้ายเจ๊ก็ขิดไปเลยและแน่นอนว่าเราก็เสีย Abyssal Dragon ให้กับทีมฝั่งตรงข้าม ก็ยังดีที่ป่าเราวกลงไปเอา Dark Slayer ได้ แล้วช็อตนี้เองจะหนูใครจะไปคิดว่าการตีธรรมดาจะทำให้เจ๊สามารถปลิดชีพมูราดไปได้ในจะช็อตนี้ที่เจ๊โยน skill หนึ่งไปสวยๆปิดชีพมูราดไป อย่างที่เห็นนะจ๊ะภาพรวมตอนนี้เกมค่อนข้างสูสีมาก และก็เป็นไปตามคาดเพราะว่าเกมถูกยื้อไปจนถึงนาทีที่ God Slayer เกิดณตอนนี้เจ๊เองก็เลือกเดินเกมกับ mage เป็นหลัก แน่นอนว่ายิ่ง late game แล้วการที่อลิสอยู่กับคริกซี่เนี่ยมันเป็น combo นรกมาก แต่อย่างไรก็ตามการที่จะเอา God Slayer ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่าย พวกเราสองทีมก็เลยหยั่งเชิงกันไปมา แต่ผลกลายเป็นว่าทีมเจ๊ทยอยไปตาย ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่เจ๊กับยีน่าที่ปกป้องป้อมอยู่ แต่พูดยังไม่ทันขาดคำยีน่าก็กลับไปเฝ้าบอ เหลือแค่เจ๊อลิสขาสั้นพันซิ่งคนนี้คอยเฝ้าป้อมเอาไว้ โอ้โห นาทีนี้งานความหวังของหมู่บ้านก็มา ยังดีนะที่เจ๊เคลียร์ creep ได้แล้วเพื่อนก็เกิดมาพอดี แล้วจากตรงนี้นี่เองแหละจ้ะหนูมันได้เกิดช็อตที่ไม่คาดคิดขึ้นนั่นก็คืออยู่ดีๆริกเตอร์ก็โผล่ออกจากพุ่มไปงัดคริกซี่ แล้วมีเทลตามมาปิด damage แน่นอนว่าคริกซี่ถูกปิดไป แต่ใครจะไปคาดคิดว่าอลิสขาสั้นพันซิ่งจะไป stun เทลเอาไว้ แล้วมีทีรี่ตามมาซอยขนาดนี้ก็สวยสิจ้าเทลเลยขิดไปส่วนมวยที่พยายามจะเข้ามางัดก็ตาย แล้วดูเลือดมูราสิจ้าเหลือแค่นั้นเอง จังหวะดีขนาดนี้ไม่เอา God Slayer ได้ไงล่ะ ว่าแล้วทีมพวกเจ๊ก็มุ่งมาที่ God Slayer ซึ่งในความที่เมื่อกี้เจ๊เนี่ยดู minimap ก็เลยรู้ว่านางลิงเนี่ยมันอยู่เลนล่าง แปลว่านางจะต้องมา last God Slayer แน่ๆเลยเก็บ ulti เอาไว้กดจ้าแล้วก็เป็นจริงนางลิงโผล่มาแต่ตลาดวายไปก่อนสุดท้ายนางก็ไม่ได้อะไร ว่าแล้วพวกเจ๊เนี่ยก็ทำเลนแล้วก็รอให้คลิกซี่เกิดมาก่อนถึงจะค่อยปล่อย God Slayer ทว่าช็อตที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้งว่านี้เกิด team fight ขึ้นโดยที่เจ๊ยังไปไม่ถึงเลยโดยมันเริ่มจากริกเตอร์ดักพุ่งคลิกซี่ เมื่อเจ๊มาถึงความสูญเสียก็เกิดขึ้นไปแล้วทีนี้เหลือทีมเจ๊แค่3คน แล้วนางมวยเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาด้านข้าง แล้วนางก็งัดเอลซูแต่ก็ถูกเอลซูยิงสวนกลับไปเกือบขิดแล้วเจ๊ก็เป็นคนปิด damage สุดท้ายนั้น ฝ่ายยีน่าเองก็ตามไปรำกะจะปิดลิงแต่ก็ถูกเจ๊เป็นคนเติม damage สุดท้ายนั้นแทน และแล้วเมื่อ fight นี้เกิดขึ้นเลนกลางก็เหลือเจ๊กับยีน่ารวมไปถึง God Slayer ตัวนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามที่เหลือแค่มูราดคนเดียวจะเหลืออะไรล่ะจ๊ะ ไม่เหลือนะสิทีมเจก็เลยขึ้นบ้านใหญ่ของพวกเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปแบบสวยงาม ทั้งนี้ทั้งนั้น core item ของเกมนี้ที่อลิสต้องขอบคุณก็คือ Frost Guard จ้า เพราะถ้าไม่มีมันเนี่ยจังหวะเมื่อกี้ที่เข้า fight จะต้องถูกลิงทุบตุยแน่ๆ แต่นี่นอกจากจะไม่ตุยแล้วยังได้double kill ไปอีก ว่าแล้วช็อตเมื่อกี้อลิสก็เท่ไม่หยอกเลยว่าไหมเจ้าคะ